สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง memeuw นะคะ วันนี้หมิวก็จะมาทำ vlog และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ นั่นก็คือ Annie on earth ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแอนนี่นะคะจากช่อง Annie on Earth นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันได้ตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญให้กับช่องมีมิว
เย้
subscribe ให้ memeuw เยอะๆนะคะ
วันนี้มาถ่ายรูปให้แอนนี่นะคะ ก็เราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกันมานานแล้วเนาะ
ใช
วันนี้เราก็จะมาแบบเก็บภาพบรรยากาศกันหน่อยเพราะว่าแอนนี่ก็ถ่ายคลิปด้วย
่ ใช่วันนี้มาถ่ายรับปริญญานะคะ
ใช่ อย่าลืมไปดูคลิปช่องแอนนี่กันด้วยนะคะ
โอเคไป
ตอนแรกนะคะหมิวว่าจะมาทำคลิปกับแอนนี่ก็คือมานั่งเล่นที่ลานควายยิ้มนี่แหละ แบบมาเล่นเกมกันอะไรพวกนี้แต่ มันมีงานอะ
จริงทุกคน
ไม่ว่าจะมาถ่ายวันไหนก็คือจะต้องมีอุปสรรคตลอด เมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าฝนตกแล้วนี่ก็จะเป็นแบบติดนั่นติดนี่
ฝนตก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินพาแอนนี่ไปถ่ายที่ด้านบน
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญ
เห็นน้ำแล้วอยากแบบอยากลงเล่นน้ำเลยอะ
นะจ๊ะ
เล่นได้ไหม
โดดเลย
เอาเท้าจุ่มได้ไหม
เดี๋ยวเราเป็นคนถ่ายให้เอง
เฮ้ยแล้วน้ำมันมาจากไหน
มันมาจากฝายหิน
ไฟหินมีน้ำตกเหรอ
ไม่มันมีน้ำตกตรงทางขึ้นดอยสุเทพชื่อน้ำตกอะไรสักอย่าง
ห้วยแก้ว
เออนั่นแหละ
แล้วเขาเอาน้ำมาปล่อยเหรอ
ไม่คือมันไหลลงมาแล้วก็แบบเหมือนเป็นจุดพักน้ำที่ทำให้แบบมช.มีน้ำใช้ตลอดปีข้อมูลมั่วมากอ่ะเดี๋ยวโดนด่าแน่เลยเนี่ย เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะก็โดน
อุ้ย โดนอะไร
อมช.
ฮะจริงเหรอ
ทำไม ต้องชื่ออมช.ก็ไม่รู้ไงว่าทำไมถึงเรียกว่าอมช.
อมชแปลว่าอาหาร
ไม่รู้
โรงอาหารมช ไม่มันไม่ใช่โรงอาหารเนาะ
ครั้งที่แล้วโดนนิดหน่อย
ไม่แต่มันเป็นคำพูดติดปากเข้าใจไห่ม
ใช ใช
มัน่ไม่ใช่แค่เราที่พูดมันคือแบบก็คนรุ่นก่อนๆเขาก็พูดกันเนาะ
อือฮึอือฮึ
อมชก็คือที่กินข้าวที่หนึ่ง
ถูกต้อง
แต่ถ้าแบบข้อมูลจริงๆก็คือแบบ ทางขึ้นดิแล้วเนี่ยเดินมาตั้งแต่ตรงเนี้ย ล่าสุดชวนไปเป็นตากล้องแล้วหนู ไปจ้างคนอื่นอาจจะดีกว่านี้
ทำไม
ใช้ไม่เป็นใช้กล้องไม่เป็น
ไม่จริงหมิวเนี่ยเป็นมือดีที่สุดแล้ว
เขา
ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าจังหวะไหนคุณ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปถ่ายที่นิติกันนะคะ แต่ระหว่างทางเราก็อยากให้แอนนี่เนี่ยทำ challenge หนึ่งอย่าง
อะไรอะ
เรามาพูดภาษาคำเมืองกันดีกว่า ถ้าใครติดตามช่องแอนนี่นะก็จะเห็นตอนปีหนึ่งป้าที่แบบแอนนี่ก็พูดอยู่นิดนึง จำได้ไหม
อะไรอะ
ที่อยู่หอในอ่ะ ภาษาบ้านเฮากะ
เออพูดนิดนึงนิดนึง
วันนี้เราให้แอนนี่พูดคำว่าอะไรดี
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้า
เป็นสาวเจียงใหม่
เป็นสาวเจียงใหม่
เห็นบอกตอนไหน
วันนี้เฮากำลังเตียวมา ตี้
นิติ
มิตี
นิติ
มิตี
นิติ เป็นคนเชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
เป็นคนกรุงเทพที่ย้ายมาอยู่เชียงใหม
โอเค
่
ส่วนหมิวเป็นคนเชียงใหม่ที่ไม่ค่อยจะพูดคำเมืองด้วย
แต่พูดได้
แต่ไม่พูด
ล้อกันมาเรื่อยๆนะคะ คือทุกอย่างเนี่ย Fly
ส่ง
got me hooked like apple pie I
ดาว TikTok ท่านหนึ่ง เป็นการซ้อมถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายจริงกัน
ไม่ ปากซีดหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ซีดนะ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น ท้องปลาแซลมอนย่าง ลองชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
จบการรีวิว
อร่อยมาก ปกติชอบแยกข้าวกับซูชิคือแบบไม่กินด้วยกัน
ทำไมอ่ะ
ก็รู้สึก
มันจะแบบ
อยากกินเนื้อเปล่าๆอ่ะ ก็ตัวซูชิออกไปแล้วก็กินข้าวไปก่อนแล้วก็เหลือแค่เนื้อแล้วก็กินแค่เนื้อ
เหมือนเราเลือกกินของที่อร่อยไว้ทีหลัง
เออกินของอร่อยหลังสุด นี่เราก็จะหั่น ข้าวมันออกมาอย่างนี้ เราก็เอาข้าวอ่ะ จุ่มกับซีอิ๊วแล้วก็
อ่า
อืม รสชาติซีอิ๊ว
เออ <laughs> ต่อไป
อันเนี้ยเก็บไว้ก่อน
อ๋อ เป็นอันสุดท้ายเลยเหรอ
อืม คืออะไรคะน้อง
อันนี้คือข้าวหน้าแซลมอนย่างซอสพริก นี่คือข้าวมื้อที่สองของวัน
อืมอืม อ๋อ อร่อยมาก
กรอบมาก
เปรี้ยวๆมันก็ไม่เปรี้ยวมากไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอ
อร่อย เอาให้เขาคนกินได้
ขอลองกินหน่อย
เขาเป็นคนที่กินอยู่แล้วอะมันก็เลยไม่รู้สึก
ไม่ชอบไม่ชอบ อะไรดองยกเว้นแซลมอนดองกุ้งดอง
ออกเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆหวานๆไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นลองกิน
อุ้ยแต่มันก็ไม่ได้แย่เนาะ
ใช่มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ใหญ่มาก
คนค่ะ เดี๋ยว
นะครับ
ไซส์ M แต่ใหญ่มาก
พักนึงนะเด
อันนี้คือไซส์ S เหรอ
อันนี้ขนาดไม่ใจแบบ
คือเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ไม่เหมือนของเราเราใส่เนยด้วย
คล้ายๆ
อ๋อใส่เนย
มันก็จะมีแบบชั้นๆเคลือบๆเห็นปะ
อืม โอ้ยอยากชิมขอชิม
แล้วลองเติมพริก
เติมพริกหน่อย มาค่ะเดี๋ยวเราจะมากินไข่หวาน <laughs> ทำไมถือกล้องอย่างนั้น ทำไมมีแค่คอ อร่อยกินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะอิ่มมากอร่อยมากนะคะเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยมค่ะแล้วก็อร่อยมากๆเลยเพราะว่ากินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ
นี่อันนี้ก็คือคลิป Vlog 1วันนะคะกับพวกเราสองคนนะคะอันนี้ฝากช่องหน่อย
อย่าลืมติดตาม YouTube Channel นะคะ ช่อง Annie on Earth นะคะ นี่ขึ้นให้ด้วยนะคะ Annie on Earth นะคะ แล้วก็มี IG ด้วยค่ะ annie_mspd แล้วก็ฝากช่องหมิวด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย